เอาละครับวันนี้นะฮะต้องบอกว่าปีนี้เนี่ยเทรนด์วิตามินซีนี่มาแรงนะคุณบีนะโอ้โหก็มีตั้งแต่แบบว่าพร้อมดื่มก็มีนะเป็นแบบเม็ดก็ดีนะฮะแต่ของเราเนี่ยพัฒนาขึ้นมาเป็นแบบว่ารวมอยู่ในคอลลาเจนจนกลายเป็นกระป๋องส้มทองหลายคนบอกว่าทำไมต้องทำสูตรใหม่เอาอย่างนี้พี่บีต้องบอกว่าเมื่อ สามสี่ ปีที่แล้วเนี่ยคือมันเป็นเทรนด์ที่ผู้สูงอายุเนี่ยเขาโตขึ้นมามีจำนวนเยอะพอเยอะเสร็จปุ๊บเนี่ยการที่เห็นผู้สูงอายุอยู่ๆมาวิ่งออกกำลังกายหรือว่าปลูกผักหรือว่าทำสวนเนี่ยมันเป็นภาพที่เป็นประสบการณ์ใหม่เพราะว่าเขาใช้ชีวิตมาทั้งปีนี่ถือว่าทำงานหนักนะคุณพ่อคุณแม่เราอะใช่ไหมเขาก็ต้องหาอะไรที่เสริมในเรื่องของกระดูกเราก็เลยทำกระป๋องทองขึ้นมาเอาใจคุณพ่อคุณแม่จนขายดีได้รางวัลเป็นกอบเป็นกำแบบนั้นนะฮะแต่ว่าวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเราใส่ใจตามเทรนด์เลยใน อมาโด้ อิมมู คอลลาเจนกระป๋องนี้นะครับมีวิตามินซีนะครับที่มีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ตามปกติของระบบภูมิคุ้มกันเพราะว่าโอ้โหทุกวันนี้นี่ไหนจะต้องใส่แมสไหนจะต้องระวังล้างมงล้างมือใช่ไหมเรื่องภูมิคุ้มกันเนี่ยสำคัญนะครับเราก็เลยพัฒนานี่ขึ้นมาครับเป็นคอลลาเจนกระป๋องส้มทองชื่อว่า amado immu collagen นะฮะตัวนี้รสส้มไม่มีน้ำตาลด้วยเดี๋ยวขอชงให้ดูก่อนนะครับแต่ก่อนชงเนี่ยใครที่แบบว่ากำลังหิวน้ำนะครับหรือว่ากระหายน้ำหรือหิวข้าวเนี่ยน้ำลายอาจจะสอได้นี่ชงให้เห็นกระฉากสีฟ้าใหม่ของเราเลยนะครับพอมันเป็นอย่างเงี้ยคุณบีดูดิอุ้ยเห็นแล้วน้ำลายสอเลยนี่เดี๋ยวท้อขายของไม่ได้นะมันแบบว่าอมน้ำลายอยู่ในปากนะครับหลายคนก็บอกว่าเอ้ยอยากเห็นแก้วแบบนี้แต่อยากกินแบบสดชื่นได้ไหมอาเชิญคุณบีเทเลย
ได้เลยนะคะนี่นะคะ ใส่น้ำแข็งได้เลยเย็นชื่นใจแน่นอน
อ่าอ้าวแล้วที่สมุนไพรธรรมชาติที่วางอยู่ข้างแก้วพี่บีคืออะไรคะ
ต้องบอกว่านี่คือสารสกัดจากสมุนไพรธรรมชาติเลยนะคะ ประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะคะ อยู่ตรงหน้านี้นะ สารสกัดจากมะตูม สารสกัดจากขิง สารสกัดจากกระเทียมแบบนี้ยังมีสารสกัดจากพลูคาวด้วยค่ะ
นี่จะบอกว่าเราสกัดเนี่ยสารสกัดจากธรรมชาตินี้เข้ามาอยู่ในแก้วนี้ด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นนี่คือจุดแข็งของเราเลยที่ทำให้กระป๋องเนี่ยขายดีมากแต่หลายคนบ่นว่าอยากได้โปรจุใจที่ซื้อแล้วคุ้มซื้อทีเดียวแล้วมันจบแล้วสบายๆเดี๋ยววันนี้จัดให้แน่นอนแต่ขอย้ำก่อนตะกี้เล่าไปสองตัวแล้วคือมีวิตามินซีสูงช่วยทำงานตามปกติของระบบภูมิคุ้มกันถูกไหมมีสมุนไพรธรรมชาตินะฮะทั้งหมดสี่ตัวนะครับและที่สำคัญครับหลายคนบอกว่าอามาโดเนี่ยไม่ยอมใส่คอลลาเจนไดเปปไทด์คือสูตรนั้นเนี่ยเราโฟกัสให้ผู้สูงอายุจริงๆให้คุณพ่อคุณแม่จริงๆเป็นแบบ
ค่ะ
type two บ้างเป็นไตเปปไทด์บ้างแต่กระป๋องนี้ครับไม่มี type two ไม่มีไตเปปไทด์แต่มีคอลลาเจนไดเปปไทด์เท่านั้นเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยนอกจากวิตามินซีและสมุนไพรและยังใส่คอลลาเจนไดเปปไทด์นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนั่นเองนะครับไปดูผู้ใช้จริงสักคนครับคุณมีมี่ในวัยสามสิบสี่ปีเป็นพนักงานเอกชนนะฮะก็ต้องบอกว่าเวลาตื่นเช้าเนี่ยกว่าจะลุกจากเตียงได้นี่ถือว่าเป็น mission ครับ snooze ไปสิบครั้งตั้งนาฬิกาปลุกอย่างกับแบบว่าดูโหนน่ะดูฤกษ์อะนะกว่าจะตื่นนะเจ็ดโมงตื่นพอดีนะครับแต่พอกินอิมูครับจนเจ้านายเนี่ยบอกว่าอุ๊ยมีมี่นี่เป็นพนักงานที่มีวินัยมากเลยนะครับ